Teleport อ้าวฟอร์เรนยังไงอะเฮ้ย อ้าวโดนนะฟอร์เรนลำฉ่ำขนาดนี้นะครับ โอ้โห ทีมนี้เล่นดีจังฟอร์เรนตึงอะท็อปอยากได้สักตัวโอ้โหท็อปอยากได้สักตัวมันก็ฮิวยับเลยเพื่อน เฮ้ย carry มันเอายกแล้วนี่เอาหายดิเอาหายดิท็อปเฮ้ยท็อป เดี๋ยวเฮ้ยยังไงอะฟอร์เรนดูดิ เฮ้ย เฮ้ยรับให้หน่อยดิเพื่อนรับดิ รับดิเพื่อนรับดิท็อปโอ้ยสวยลวงหมดบวกเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาดิ เอาสวยดิ เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยอ้าวทำไมอย่างนั้นเล่าทำไมอย่างนั้นเล่าเฮ้ย ผมมีเคียวสวยอ้าวฟอร์เรนไม่ใช่พระเจ้านะ ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปดีๆจากซูเปอร์ซิกนึกถึงปองนึกถึงซูเปอร์ซิกอย่าลืมใส่โค้ด TaywinTH20 ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อยากให้บ้านแดงคนดูเยอะๆนะครับ อันนี้เจ้าของ ID เนี่ยมีเข้ามาส่อง ID นะ เทวนาจะไหวนะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นไวโอเลต ไม่รู้ว่าจะซอยไหวหรือเปล่าตัวนี้ ตัวฮิวด้วย เพราะไม่มีเสียงกล่อมจากพี่เหรออ๋อ ปากหวานอีกแล้ว โอ้ยมันฮิวยับเลยเพื่อน
ฝากดูบัฟแดงกำลังไป
เอาแค่นี้พอนะครับ ฮิวยับเลยวันนี้ดูแล้วชอบลืมติดตามอ๋อขอบคุณครับ อย่าลืมเลยครับช่องผมมาดีนะครับดูไว้ติดไว้ครับ โอ้ยทำไมปลาหมึกเรามันดูบางๆเองเว้ย มันตีเข้าเนี่ยตัวนั้นน่ะ
คลิก
ลาดหน่อยโอ้ยเกือบลาดได้นะครับ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ อาคอสไม่เอาต่อว่ะ เราจะใจสู้ด้วยสักหน่อยโอเคได้เฮเลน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 ครับ โอ้โหลิงเข้าอะดิ หมึกออกมาก่อนเพื่อนโอเคได้ออกได้ออกได้อย่างงี้ออกได้นะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรนะครับเฮเลนมันฮิวยับเลย ค่อยๆเล่นนะก็คิดเหมือนกันคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะสวัสดีครับน้องฟีสวัสดีครับสวัสดีครับ มันก็เลี้ยงกันดีเกินในคู่นี้ เลี้ยงแล้วฮิวกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยเดี๋ยวนะขอบคุณมากครับเจ้าของไอดีโอ้ยมาแล้ว
คุณมาร์ชเมลโล่ตีบวกความตึง100 บาท สวัสดียามเย็นครับ สู้ๆครับ
แน่มาร์ชเมลโล่ ขอบคุณครับผมว้าวมา โอ้โหสาดน้ำไป เฮ้ยอาเลเตอร์ว่าไงจับขึงแล้วดึงหน่อยจับ โอ้โหจับลิงว่ะ ลิงล้มสวย โอ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะท็อปไปก่อน โอ้เอาจริงลิงล้มช้าเกินไปเมื่อกี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
ลิงหายตัว โอ้โหแต่จับสวยแล้วเลือกจับอุ้ยเดี๋ยวมัน teleport อ้าวฟอร์เรนยังไงอะเฮ้ย อ้าวฟอร์เรนก็ล่วงอะดิเงี้ยเฮ้ยฟอร์เรนไม่ล้ม
เลือดเหลือน้อยแล้ว
โอ้ฟอร์เรนลำช่ำ skin ใหม่ ลงก่อนครับลงก่อน สวัสดีครับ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 สวัสดีนะครับน้องสาวของพี่ น่ารักทุกวันเลยนะน้องครีม ขอบคุณนะคะ น่าจะโดนนะฟอร์เรนลำฉ่ำขนาดนี้นะครับเกมนี้น่าเล่นยากแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมัน เทวนาร์มันอยู่ในมือพี่อะนะอย่างว่าแหละมัน ถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะได้ดาวมันก็น่าจะได้ยากนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันจะได้ดาวมันก็ต้องได้ยากหน่อยแล้ว เดี๋ยวสลับขึ้นบนนะครับผม เฮียครับวันนี้วันเกิดหนูขอคำอวยพรหน่อยค่ะเดี๋ยวกี่โมงดี ถ้าจะให้อวยพรให้ เอา3 ทุ่มดีไหม3 ทุ่มเดี๋ยวพี่อวยพรให้โอเคปะ มันเป็นเลข9อ่ะนะครับมันจะได้เดินไปข้างหน้าชีวิตหนูอ่ะ เดี๋ยวรอ3 ทุ่มได้ไหมคะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นระวังขวานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเลสเตอร์ไม่ได้มานะโอ้โหเต็มเลยเพื่อน โอ้โห ทีมนี้เล่นดีจังฟอร์เรนตึงอะนะครับ เดี๋ยวฟอร์เรนตึงจังอะไม่ได้ทันได้ดูอะไรเลยอะนะครับป่าเรายังไงเนี่ยเกมเนี้ย ป่าเรายังนี่เลยนะครับเดี๋ยวหวัดดีครับน้องโยกหวัดดีค่ะเทลยืนดีเหรอครับ
ถูกโจมตี
ผมว่าผมพยายามยืนแล้วแต่ทีมโดนหนักเลยอเลเตอร์ออกรองเท้าวิ่งไวนะครับ เกมนี้ ค่อยๆเล่น ยังมีความหวังว่าจะยังมีโอกาสได้สวนไหม นะครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็พยายาม save นะแต่ทุกครั้งที่ผมร่วงคือผมล้มในบ่อทั้งนั้นเลย โอ้โหคำไม่ไหวอะนะครับมันไม่มีคนเข้าไง มันต้องมีใครเข้าให้อีกตัวหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่มาเข้าไม่มาเล่นหรอ โอ้โหตายละเพื่อนไม่เล่นเลยนะครับ ขอบคุณน้องครีมนะครับขอบคุณมากครับ
คุณครีม MM ตีบวกความตึง50 บาทสวัสดีคนที่เข้ามาไม่ฝากกดติดตามและกดใจให้ทีเข้าด้วยนะมะละกอ
โอ้ตาย เอาไปอยู่เอาเดี๋ยว ลงท้ายด้วยมะละกออีกแล้ว ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสับปะรดบ้าง โอ้อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้ผมแย่ผมบอกเลยทีมตรงข้ามเล่นโคตรง่ายเลยนะครับ สวยสวยสวยผมเล่นยากจังเลยเกมนี้นะครับ ทีมตรงข้ามเกิดไปแล้วไง น่าจะมีโอกาสแพ้นะแพ้แหละนะครับ มันจะแพ้ยังไงอ่ะ แพ้ ทำไมเป็นคนขี้แพ้จังยังไม่ทันอะไรเลย ขี้แพ้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยู่ยังมีความหวังดิ ใช่ไหม แล้วขี้แพ้จังวะ แล้วชีวิตจะประสบอะไรบ้างเนี่ยนะครับประสบแต่อุบัติเหตุไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่แพ้อย่างเดียวเลยอ่ะเราอ่ะนะครับ สู้เฮียขอบคุณมากครับขอบคุณใจส้มครับ รอของผมก่อนไหมอ่ะขอบคุณใจส้มนะครับ เล่นง่ายไปป่าวะ โอ้ฮิวยับ หมึกมันค้ำสุดแล้วแต่เพื่อนไม่เข้าอ่ะนะครับ ท็อปอยากได้สักตัวโอ้ท็อปอยากได้สักตัวมันก็ฮิวยับเลยเพื่อน โอ้โห แล้วคุณไปก่อแข็งก่อนได้ยังไงเมดอ่ะ
ถูกโจมตี
คุณไม่ออกตัดเลือดก่อนแล้ว โอ้ย พอผมจะมีตัดเลือดผมก็แพ้ก่อนพอดี
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปออกแข็งก่อนได้ยังไงเนี่ยโอ้ตายแล้วนะครับ เฮเลนมันก็ฮิวยับเลยไม่มีตัดเลือดสักคน เดี๋ยวผมไว้โชว์ตอนที่ทีมผมรู้เรื่องกว่านี้ก่อนแล้วกันนะ ทีมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนะครับ โอ้ตายตาย
ของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โหหมึก ขอบคุณที่ไม่ตีผมอีกทีหนึ่งนะครับ มาตัดเลือดมาแล้ว โอเคไหวเลยมีตัดเลือดแล้วไหวเลยทีนี้ข้างบนโดนปะ เฮ้ยของก็พอมีอยู่นะครับ
Expand the boundaries of
เกมแรกก็ร้อนเลยโอ้โหมาลองเกิดเป็นผมสักหน่อยหนึ่งนะจะเข้าใจนะครับ
face the failures of the
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม บ้าง
and dares to question the direction of the future.
มันยากเกินไปหรือเปล่านะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Transcend the known dimensions.
เอาหมึกมาหน่อยดิสวัสดีจ้าพี่ท็อปสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีน้องพลอยอะ
รวมตัว
Has fallen. But there are still those in the distance who yearn for their homeland.
เย็นที่สุดแล้วผม อะเย็นอย่างเย็นกว่า นี้ก็มันแข็ง นะครับไปเป็นแอร์แล้วกันเกิดเป็นแอร์เกิดเป็นอะไรสักอย่างอะนะที่ไม่ใช่ท็อปอะ
ถอย
เทลไม่ใช่ตัว late game นะครับเทลเป็นตัวที่ถ้าของนำคือเก่งแต่ไม่ได้ตัว late game นะ
Boundaries of theory.
บางคนเข้าใจว่าเทล late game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  เฮ้ยเฮ้ยหมึกรับเยอะไม่ดีนะ คุณต้องเห็นลิงก่อนนะครับ
Evolution that discards all humanity
ผมว่าเราเล่น ในมีโอกาสสวนได้ว่ะถ้ามันพลาดอ่ะจริงนะ
will ultimately create a civilization unrecognizable from its former self.
อ่ะ mage เรามีของแล้ว มีออโกนี่มีอะไรใช้ได้นะครับได้อยู่สวัสดีน้องเบสสวัสดีครับก็สู้อย่างมีความหวัง อย่าเพิ่งไปพิมพ์ว่าแพ้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
กำลังไป
RV อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
Technological is
ถ้าทีมเรามีใจที่จะสู้
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
แต่เกมนี้ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันค่อนข้างที่จะสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนมันเก่งเหลือเกินนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีตัดเลือด2คนแล้ว
Physics dares to face the failures of the past
สู้ๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีน้องสินสุด หล่อสวัสดีครับ
and dares to question the direction of the future.
ระวังคิกซี่ระวังคิกซี่คิกซี่คิกซี่พอเอ้ยลิงล่างปะ ลิงมันจะจั่วล่างอะ
วูคอง
เปิดลิงก่อนนะ โอ้แต่ว่าเราเสียบนนะ เสียบนเสียบนนี่เรามากันหมดอะ
ถูกโจมตีหมดแล้ว super creep ถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
โอ้โหเอาวะ เอาวะหมึกบางๆให้หน่อยนะ เล่นได้ปะ เฮ้ยสวยสวยสวย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Transcend the known dimension.
อีกนิดเดียวเพื่อน เฮ้ยลาวิวไขหมดโอ้ยสวยสวย
Enemy double kill.
โอ้
An enemy has been defeated. Aced.
ใครว่าไม่ไหวล่ะแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าจะไหวใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าจะไหวเมื่อกี้ผม flicker หลบยกนะครับไม่รู้เขายกหรือเปล่านะ ปกครองเลสให้ผมก่อน
The space station signal. Now,
ปกครองเลสให้ผม ก่อน
it's our turn to save them.
ตามทางแล้วถ้าเราได้เฮ้ยเราดักลิงไหมดักลิงดักลิงได้นะ
Expand the boundaries of theory.
เนียนๆ ลิงมันคงไม่กล้าเดินเข้ามา ลิงมันคงไม่กล้าเดินเข้ามานะ เฮ้ยโอ้โหลิงมันกล้าเดินเข้ามาแต่เราถอยออกมาก่อน
We gaze at the stars, only to protect humanity's last remaining homeland.
เฮ้ยลาวิวมันกล้าไปปะวะ เอาลาวิวหายไปดิ อ้าว เอาอันติมั่วยกแล้วเพื่อนดูก่อน เฮ้ย carry มันเอายกแล้วนี่เอาหายดิเอาหายดิท็อปเฮ้ยท็อป เดี๋ยวเฮ้ยยังไงอะฟอเรนดูดิ เฮ้ย เฮ้ยรับให้หน่อยดิเพื่อนรับดิ รับดิเพื่อนรับดิท็อปโอ้ยสวยลวงหมด บอกแล้วไง โอ้ ทำไมผมต้องเรียกชื่อตัวเองทุกครั้งเลยวะ เหมือนชีวิตผมไม่ได้หวังกับใครแล้วอะ หวังแต่ตัวเองเท่านั้นจริงๆเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเมื่อกี้ลาวิวแหลมเอา dark เอา dark ครับเอา dark ไปอเลเตอร์คุณกันคนเดียวได้นะ
The survival of humanity is a cosmic accident, but it is a
เฮ้ยลาวิวมาแน่ๆเลย ลาวิวมาแน่ๆเลยพร้อมชนลาวิวมา เอาไว้ก่อน
Arrows forged from hope are sharper than
อ่ะ เขาเรียกว่าลองเพื่อฮิวใจนะครับอเลเตอร์ยืนใกล้ๆผมอเลเตอร์คอยจับทุกตัวที่เข้าหาผม
The known dimensions.
เกี่ยวเรียบร้อยพร้อมบวกเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาดิ เอาสวยดิ เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยอ้าว ทำไมอย่างนั้นเล่าทำไมอย่างนั้นเล่าเฮ้ย ผมมีเคียวสวยอ้าวฟอเรนไม่ใช่พระเจ้านะ ลิงได้สวยสวยสวย ไปตรงกลางระวังฟอเรนให้ผมพอระวังฟอเรนให้ผมพอเพื่อนฟอเรนตัวเดียวนะฟอเรนนะฟอเรนนะลาวิวมาซอยนี้ลาวิวมาซอยนี้เพื่อนเอ้า โอ้ทำไมอย่างนั้นเล่าเพื่อน มีอเลเตอร์เราได้ดาวจับอเลเตอร์อย่างเดียว ตีบ้านก่อน จับอเลเตอร์เฉยจับฟอเรนอย่างเดียวเพื่อนเอาดิลูมันฟอเรนน่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมว่าแพ้ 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 ไอ้คนนี้ก็บอกว่าแพ้ ไอ้คนนี้ก็บอกว่าผมจะต้องแพ้ ขอโทษนะผมไม่แพ้ ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับผม